โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่พังลาวพังไทยแล้วอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ โดยสลับน้อยกะสิมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ เสียงนกห้อง โอ้เสียงนกกะห้องอยู่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าดีดีแดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง สลับน้อยหนึ่งข่าวปลาไว้ แดดเริ่มออกแต่เช้าแท้ๆมื้อนี้ ตื่นมาได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนูห้องพี่น้องมันใกล้ป่า ว่าสิย่างไปลิ้นน้ำไม่เท่ามะก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปน้ำกันพี่น้อง บ่ได้ เห็นเราโดนเติบเลยแต่เมื่อวานนี้เราย่างมาลิ้นน้ำน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อบ้านสิบมื้อ ไปเบิ่งทั้งสวนทั้งหยังแล้วสแลมน้อยกับ ยังบ่ทันไปแต่มานี่เลยสิไปเบิ่งซะก่อนว่าเป็นอะไรเฮือนซานเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ตัวเข้มหัวกับพี่น้องไอ้หญ้าขึ้นแล้ว บัดเลยจังสิทาง แล้วจังสิทางเข้มหัวก็ได้ หัวกับเพไปเลย ย่างไปเฮือนไม่ธรรมะก็พบว่าเฮือนเรากำลังตั้งขึ้นโครงห่างแล้วแล้วพี่น้องเลย เฮือนแบบนี้เนี่ยอยู่ตารางก็เย็นนะพี่น้องเลย คือเฮือนขับปะนางอยู่ตะลุ่มตะล่างยามมันร้อนสบาย นักสร้างบ่ได้มาสองสามมื้อเลยแล้ววะ สร้างยันเพิ่นค่ายามพี่น้อง เพิ่นเป็นทหารเพิ่นยาม เพราะว่า มีเวียกงานทางราชการเพิ่นอะไรพี่น้อง เอ้ก็มักถั่วดินแล้วกำลังขึ้นเนี่ย ห่างๆกันอยู่ขึ้นอยู่ห่างๆจักเพิ่นเอามาปลูก ตื่มใส่หรือบ่เนาะ เออ เกิดอยู่พี่น้องครับ จุ่มเป็นจุ่มอยู่หั่นดิฮะ เกิดอยู่ครับ ห่างๆ ป้าตกมาบาทนี้พี่พี่น้องโอ้ เฮือนซานเพิ่นขึ้นโค้งเรียบร้อย โอ้เลียวไปแต่พี่กันยังงามเลยพี่น้อง เพิ่นกบไม้คักนี่ กบไม้ เคี่ยงอ้อยซ้อยอยู่ เฮือนไม่ธรรมะ เออสร้างเพิ่น บ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย กบไม้งามได้พี่น้องงามแบบนี้ก็คักแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ เป็นปื้น คือคางกบงามอะไร ทางลุ่มสุดทางอยู่พี่น้องเอ้ยมันเย็นได้นี่ บัดอยู่เฮิงไปมันก็ ยามอากาศร้อนก็พอได้อยู่ตารางนั่นแหละพี่น้อง ไปชายเทว หานะเม อาหารทำมาพี่มะ
เออย่างไว้พ่อบ่ได้ไป
เที่ยวแห้งข้านย่างฮะ ป้าก็มักถั่วดินนี่เนาะ ถ้าแม่นเกิดมันเกิดเบิดเนี่ยมันคือสีงาม ป้ากานี่บินมาเสียโอ้เบิ้ง ออกไหม เบิ้งเบิ้งออกไปไว้ออกไปไว้อย่าเข้ามาได้ โอ้ เดี๋ยวมาเพิ่นอยู่ทางน้ำถูกพี่น้องเลย จักเพิ่นเฮ็ดหยัง
แล้วมันจะดิน
ตัวนี้นี่เนาะคันแม่นมันเกิดนี่งามคักเท่ได้นี่มึงเนี่ยนี่ มันหักบ่เกิดซื่อๆ ถ้ามันมันเกิดมันก็เขียวกุ้มขึ้นเลยนี่ ป้า นี่มันเพิ่นเพิ่นขยายออกมานี่ มันตัวมันเซฟได้นี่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 
ง่ายเอาแนวมัน
นี่นี่ ใบใหญ่ๆเป็นอันนี้ละไม่มันหวานญี่ปุ่นเท่ของเท่นะนี่ ใบเป็นจรวยนะนี่นะนี่ หัวเครือใหญ่เอ้ยขยายออกหลายๆเนี่ยพอได้แนวนำ <laughs> ตัวของห้าวนั้นบ่แม่นมันเป็นมันแก้วธรรมดานี่แหละ
นั่นแหละจะปะมันปีหน้านะ
นี่ แบบนี้นี่ เฮ็ดไปช่างอันนั้นน่ะ
โพพูนอ้อย
ป้าฝุ่นฝุ่นพวกอ้อยโอ้ยเฮานะเฮาเมื่อบ้านว่ามันล่มเบิด ล่มเนี่ยนี่ละนาดอยู่
ก็ได้แนวมันอันนี้
บ่ทันได้งัดขึ้น
ก็ได้แนวอ้อยเวียงจันทน์
อ้อยเวียงจันทน์บ่นี่นะอ้อยอิดบ่
อ้อยดำเวียงจันทน์อ้อยผ่อยๆเห็นเด้
เออ เวลาเขากินมันก็ฮักป่อยนะบ่
เออผ่อยๆเห็นเด้
เอาให้ให้เพียงบ่นี่เอา <laughs> ให้น้ำพ่อพ่อบ่มาอย่าให้พ่อมา
เอาเป็นเพียงบาทนี่ อ้าว
หามาหาไม่เท่ามาพี่มาอย่าไปเหยียบก้มบักถั่วดินแล้วเด้อ ไอ้เทวก็ให้น้ำพ่อบ้าตัวพี่น้องเบิ่งในมักพริกนี่ สั่งมาดกคักแท้ เราย้ายมาแต่แต่บนบนปุกเฮือนใส่เลยพี่น้องป้าตัวกกน้อยๆหางดก กกนี่แหงดกคักป้าตัว ป้าตัวกกนี่แหงดกคัก มักพริกขาวแซ่บแท้ๆมักพริกเป็นตะกัดอัน กับกะปิกินกับข้าวปุ้นเลย <laughs> อ่าตัว งามเลยมักพริก ได้หลายๆกกสามกกนี่ก็เอาดอกพี่น้องนี่มันดกคัก สะออนมากมันงามนี่พี่น้องนี่ อืมฮึ ในนี้มากมันงาม
อ้าว สองบาท มันเป็นหูเป็นห้อย
เออเอาขี้ไก่มาใส่เดี๋ยวก็มาเขียน ใส่ฝุ่นขี้ไก่นะงามไว้ มาคูนอ้อยแล้วพี่น้องเลย
เป็นไร
เขาว่าเนี่ยนี่จะใส่ฝุ่นขี้ไก่แห้งสีงามคัก ใส่ฝุ่นขี้ไก่ใส่ผักใส่หยังก็งาม
เออถ้ามันมี
มันหักขี้ไก่ผักไก่น้อยเนาะ
ใจโบราณ
เป็นคูนกกหมัก อันนี้
ปลูกอ้อย
เร่งมันไว้
อ้อยดำ
อ้อยดำ
ไปพุ่นมัน
เมื่อบ้านพี่น้องบ่ได้เห็นกันหลายมือมาบัดนี้เฮือนเพิ่นก็ ตั้งโค้งขึ้นแล้วเบิดเลย บ่ได้มาจากมือแล้วสางนะ
อ้าวสี่มื้อนี่แหละ
ป้าสี่มือเลย คันแม่นมันก็ดำเนินไปหลายเติบเลยเนาะ
เออ
อืม
มันมาสี่มื้อเลย มันนี่ก็จักนั้นได้ละสวยเลย
อ้อยหนึ่งสองสี่
มาบ่หรือได้ได้มันก็ได้
สิบกออ้อย อ้อยฮะมันมีแต่อ้อยนั่น อ้อยอ้อยอ้อยหยังก็คืออ้อยสีเหลืองนะ มันอยากได้เอาโลเลยอ้อยสีเหลืองมาปลูก ถึงมันหักลงนี่ละนาดอยู่เฮาบ่ได้อยู่เฮาบ่ได้ค้ำไว้ คอยเที่ยว
มันพ้นเมื่อคืนนี่ก็พิลึกเนาะ เพิ่นก็ได้
เสียงผ้าดังอัน นกเที่ยวนั่นมือตาทะเลาะอยู่เลยย่าน
ย่านคือกันแหละ
ย่านผ้าดังผ้าเตะคือคือพลชีเบิดนี่ยังว่าวอยู่
บ่ได้คือแหละตั้งมันสิเบิดนั่นแหละ
มันสั่งเนาะจังหวะเนาะ
มันอย่างแนวนี้ไป
มันสั่ง
ผลสิหมด ห้องสั่ง หัวผ้าผ่าหัวปลาดุกปลาขอเพิ่นว่า
อืม คันมันเพนี่พี่น้องเอ้ยซ้ำแล้วก็ขยายปลูกอีกอะ ปีสองปีนี่ก็ได้หลายได้อ้อยไว้เท่าได ของเฮาน่ะมันนึ่งลงกกพ่อกกแม่มันนึ่งลง
บ่ไหวได้อ้อยอันนี้
ฮะ
บ่ไหวคืออ้อยอันนั้นได้
เออ
มันยากยากได้อ้อย
กกใหญ่มันนึ่งลงบัดนี้กกน้อยก็สุบลุบขึ้นน้ำลังบัดนี้เป็นซ้อนที่สองนะกะมีแต่ลำใหญ่ๆมีแต่อันใหญ่ๆขึ้น แล้วว่า คันเป็นช่วงมันแดดมันร้อนเขาเขาปั้นน้ำอ้อยขาย ตัดไปขายให้เขาเจ้าก็จักสิได้จัก ลำแหละมันคำอ้อยหากะปีเดียวปีกระปลูก ปีกายนี่
พูนเขาปลูกอันเขาขาย ยามแล้งไปน้ำอ้อย
ยามแล้งไปแล้ว อ้อย แปดเดือนห้าสิบสองเดือนห้าปีหนึ่งไปแล้วมันจังหวาน
มันบ่หวาน
กันเดียวนี้มันทันหวาน
มันฝนนั่น ฝนหลาย
ก็มาเขียบนี่ก็คืนใหญ่งามไปละ
โอ้ออกมาแต่หันละสองตัว
บ่ได้อันบ่ได้ซ้ำเลยบอกก็มักถั่วดินนะป้าเลยทำนั้น
ป้าแหละมีแต่หาปลูกแนวใหม่แหละ
มันบ่มีแนวมันน่ะ แม่มันก็ขึ้นอยู่มันหักห่างคันว่า ย้อนได้ยังว่ามันอยู่ใกล้กันยังไข่เนาะอันนี้เพิ่นว่าห่างไปพอกระเทิน
เออปลูกกระเทินหั่นแหละแต่ว่าป้ามันแน่นั่นแหละ แล้วก็หาแนวมาปลูกใส่
ย่านแต่มักซาลี่ให้ได้ซับใส่มันจังสิได้
สลีก็สิเป็นอยู่บ่ เป็นกะหดคือว่า
มันหักได้หดยามแรงนั่นเปลืองน้ำ
เปลืองน้ำแหละอันใดก็อยากหดไว้หดผักหดหญ้าแหละ
หดผักหดหญ้า แนวมันตัวบันงามมีแต่จุ่มนั่นเนาะจะเด็ดเอาแต่หั่นออกมา
เด็ดแต่หั่นเลย
นี่ แต่ตัวมันงามแต่ตัวนั้น
ได้แนวมัน ถ้าสิไปหาน้ำเพิ่นก็
ออกมานี่
บ่พอจะเถื่อแล้วก็เลยยาซะ
มาหั่น ยายเอาแนวนี้แหละ
ขยายเอาในนี่มันปรุงแล้วก็ ขยายออกปรุงแล้วก็ขยายออก
ปลูกแล้วก็ขยายออกเทละน้อย เบิ่งใบมันกะหู้เนาะ มันแนวมันงามมันหวานญี่ปุ่นจบดีนี่
เออ มันแซ่บเบิ่งใบมันก็รู้จัก
นี่มันน้อยเฮาธรรมดานี่มันเป็นแนวนี้
มันโตก็บ่เป็นเรื่องดอกใบน้อยๆแหลมๆโอ้
ใบน้อยๆหั่นเลย
ย
ว่าเฮาก็สิบ่เอาคือกันหั่นเลย ถ้ามันก็บ่ได้ไปเบิ่งในเฮือนมันจะว่าวนั่นก็บ่สู่เห็นเราออกมาเฮาก็บ่สู่เห็นเรา
บ่ได้นะ
บัดยามเขาตัดทิ่มนะ ยามเขาขุดหัวมันนะ มาซ้ำไว้
เห็นเราออกมา
เขาน้องนางก็ไปเวียกพี่น้องเลย น้องหมกน้องพลก็ไปโรงเรียน มีแต่เพิ่นอยู่ผู้เดียวงอมๆอยู่แถวสวนนี่นะ <laughs> มึงแน่ลูกกกหญ้าคิวนี่เนาะโป๊ดโต
เดียวเลย แล้ว
โพดอะไร
หญ้ากงหญ้าขิวเนี่ยได้หลายก็ดอก
มึงแน่กกกันกกผักสไลด์นี่แถวในฮะว่างนะ พอเฒ่าซักแล้วมีแต่มาเก็บเอาในหันแล้วไปกิน มันเกิดเองมัน
เออในมันหล่นไปมันแผ่จะได้ไหม
ใช่แต่มันครึ้มอยากตกอีกเลยได้นี่นะ ครึ้มมืดอยู่
อยากหมดแล้วผลนะ
ช่วงเฮาเมื่อบ้านนั้นเฮาจนคิดว่า
หาผาหัวปลาดุกปลาขอ
เฮาเมื่อบ้านเฮาจนคิดว่าสิออกมาบ่ได้เพราะคันน้ำท่วมก็บ่ได้มาเลย น้ำบกพู้นแล้วมามีแหละคันขี่เรือออกมาผัดเผื่อสิฮอดบ้านมักนาวพี่ขี่ผ่านทุ่งนามาขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยว่าคันน้ำท่วมอยู่บ่เมื่อได้
เออ
ขึ้นไปขึ้นมาคันเรือล่มนี่กูก็ลูกกูนี่ตายแต่แท้ว่ะ ให้มันบกพู้นแล้วจังสิเมื่อว่ะประเภทเสื้อชูชีพเป็นพี่สังก็บ่ได้มี ขี่ผัดผ้าทุ่งนามีแต่แป้นเลินเดอร์อยู่
เออ
คันล่มก็จักสิไปอยู่สิใดบ่ได้มีบ่อนจับบ่อนจองมีแต่กกไม้แถวทุ่งนั่นแหละกกถมแถวกลางนาแหละ โอ้ยว่ะคือคือไว้เห็นนะคันน้ำท่วมนี่บ่เมื่อดอกว่ะ
เออ
คันออกก็ต้องได้ขี่เรือ คือปีก่อนๆหันอยู่เขาคนไปซื้อเครื่อง ทางบ้านดงพร้าวไปซื้อเครื่องละเรือล่มบัดนี้
เออ
บ่จักเกลือบ่จักแป้งนัวมักพริกแบบเขามาแต่ตลาดหั้นนะมันล่ม
โอ้ยเนาะ
อาวเฮา
ซื้อหมดเงินหมดทองหรอก
เอออาวเฮาน่ะอีกผู้หนึ่งลน จับเขาสัตว์ใส่กกไม้ไว้ผู้ผู้ยิงนะ
เออ
จับเขาเด็กเขากกไม้ไว้ <laughs> กกไม้น้ำทงนาน้ำอันนั้นฮะเลย
เออลอยน้ำหมูเป็นแน่ติ
เออร้อยน้ำบ่อยากเป็นแน่ละผู้ยิงผู้หญ้าก็บ่แห้งแน่ เอ้ยใครทำหักบ่ได้มีใครเป็นหยัง
เออท่วมเนาะอันทางน่ะ
ว่าปีก่อนๆนะปีมันท่วมปีสองพันสิบแปด
เออ ทันแล้วยังว่าท่วมต่ำแถวน่ะกันเนาะ
ท่วมอะไรคันท่วมก็หึงเพื่อสิบกเป็นเดือนผู้
โอ้
ยืมบัดลงนะบัดมานะไว้อยู่ หักเฮิงๆยังท่วมเทื่อหนึ่ง ปีนี้ก็ท่วมฮะเลยท่วมทั้งทงทั้งหยังนั่นข้าวเขาก็รีบเบิดเลย ยังแต่บ้านฮะเลย
เออ ท่วมบ่หึงก็ใครอยู่เขาบ่ตายเนาะ
คือทั้งทั้งบ้านยาเฮาทั้งเมืองจำพรมันข้าวเดียวสองสามมือ มันก็ลงเลยน้ำที่จำพรนี่เซบ้านเฮาเซใหญ่
อืม
ท่วมถึง
สิบักเซอันเซบักไผ่ได้เนาะนี่
แม่น ท่วมแล้วก็หึงเพื่อสิบก เพื่อเพิ่นสิซึมลงนั่นก็
อืม
บาดเพิ่นสิบกกันกว่าฮอดพญานาค อันพ้นภัยพุ่นเลย
เออ
น้ำขี้ดินขี้ดอนก็พดขึ้นบึ้มบั้มบึ้มบั้มลุบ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 ขึ้นเลย น้ำมันลง กับมันไหลลงเซ่พุ่นเลย บำรุงอ้อยพี่น้องค่ะมันใหญ่ใส่ปุ๋ยน้อยหนึ่งอ้อย จะในวิทย์ผล
เออจะไปอีกผลมันอ่ะ ก็ได้ฮุดแล้วนี่
จะได้ฮดอะไร
ทอมเอามัน
ของเฮาวิทย์ผลแล้วก็ยังเหี่ยวแห้งเขา
บ่อ้อยมันปลูกง่าย
เหี่ยวแห้งเขาไปเลยมันหักบ่ได้ตายได้
เออ
ยังแต่อันนั้นมันซื่อๆบัดพ้นห้ามมาใส่ก็คืนคือเก่า
มันปลูกง่ายอะนะ
คือเขาปลูกอันเห็ดน้ำตาลฮะเลยเขาก็บ่ได้แม่นสิใส่น้ำเขาปลูกถมไว้ซื่อๆมันกินน้ำหมอกน้ำหยังความชื้นในดินซื่อๆมันก็เกิด
เออ อ้อยอันนี้มัน หมักได้ทอมได้อ้อยอันนี้
อืม
อ้อยกิโลดว่าซั่นซะ
เป็นลำดำๆเนาะ
อ่ะ มันอ่อน <coughs> กาบมันกระพลอย
เขียวกัดโลดเนาะ <laughs> เขียวเห็นตัวยังน้อยนะกินอ้อยนะบ่ได้ใช้ผ้าใช้มีด
เออพอได้ให้หลานกิน <coughs>
บ่ได้ให้หลานกินพี่น้อง
ปู่ก็บ่ได้คำได้ขายดอกอ้อยนะพอได้ให้หลานกิน
ป้า ตึ กกล้วยก็เลี้ยนเสลาอยู่ เพิ่นก้นออกมาแต่ในบ่อนปลูกเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยนเสลาอยู่คืนเสย แนวก้นเอาเบิดอันนั้นมันเนาะ ก้นเอาเบิดขี้ดินมัน ได้ยินแต่เสียงคุดอยู่ตุ้มตุ้มอยู่คือว่า คือเราบนคุดไปสังช่วงก่อนคุดก็กล้วยนี่ย้ายออกมา
เออ
เมื่อนี้นี่
ขุดยอกมาทางดินทางดอนโลดแล้ว
เป็นคุดเนี่ยออกมาลูกมันก็ได้ออกมาน้ำมันก็
ลูกมันก็ติดออกมาแล้ว
เออ ลูกมันก็ได้ติดออกมาน้ำมึงเนี่ยนี่ กกใหญ่นี่ อันนี้ก็ตัวยายออกมาใหม่มัน เช่นนี้ก็ขึ้นเลยนี่ ป้าเตอ เลาะเมื่อปะเราก็บัดนี้พี่น้องเอ้ย เลาะเมื่อปะก็ โธ่ เสียงเขาเฮ็ดไปทางตึมๆต่ำๆ
เราว่าประชุมแล้วหรือยังบ่แล้วอยู่บ่
คือเสียงปืนตึมๆอยู่เสียงเขายิง พี่สัง มาเสียงผู้บ่
เสียงมันมันเพิ่นก็ประชุมก็ประชุมอยู่
จักว่ามี กองประชุมเพิ่นบ่ ป้าต กินดินทรายนี่ก็พี่น้อง เลาะเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้ บ่ได้เข้าไปทางในเพิ่นบ่มีผู้อยู่ในก็ได้ มีแต่แม่เฒ่ามะอยู่เฮือนผู้เดียว อยู่แต่เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย สร้างมือสร้างมาผู้ใดเพิ่นจังสิดำเนินการ โดยพี่น้องสแลมน้อยก็สิเลาะเมื่อก่อนพี่น้องย่างมาลิ้นน้ำลาวซื่อๆเราก็ข้าวปลูกเครื่องแล้วคูณ เครื่องปลูกละ พอดีเนี่ยมาเห็นเพิ่น อยู่สวนก็เลยย่างมาลิ้นน้ำเพิ่นหัวสแลมน้อยกับเมื่อบ้านลายมือละ หากนมาเนาะพี่น้องสแลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจสแลมน้อย คือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยสแลมน้อยก็ถ่ายไป วิถีชีวิต เฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละพี่น้อง เฮิงๆจะได้เงิน YouTube เทื่อหนึ่งก็ก็ก็ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเฮาก็ใช้โทรศัพท์ลิ้นโทรศัพท์อยู่แล้วก็ถ่ายไปมือละคลิปสองคลิป มือได้ค่าเวียกก็โจะก่อนพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี